ก็สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ตอนเช้าเนาะตอนเช้า8โมงเช้าเนาะ มื้อนี้ก็ข้าพเจ้าสิเฮ็ดเมนูนะผัดเผ็ดนกเขาเขียวเนาะ เพราะว่าได้ไล่เฮาสิย่างหรือว่าคั่วกินย่างกินเนาะแต่ ได้นกเขาเขียวตัวเดียวแล้วก็นกน้อยสองตัวเนาะก็สิพอกินแล้วถ้าว่าเฮาเฮ็ดเป็นผัดเผ็ดก็พอกินเนาะ ถ้าว่าเฮาเอาต้มธรรมดาหรือว่าเฮา ปิ้งนี่มันจะบ่พอกินเนาะแต่ใส่ผัดเผ็ดนี่สุดยอดเลยผัดเผ็ดนี่ก็พอกินอยู่เนาะ แล้วตอนเช้านี้บ่มีเมี่ยงกินนะมีแต่เฮา อันน่ะเฮ็ดผัดเผ็ดนกเขาเขียว <coughs> กินนะ จะไปนะน้องนอเยเฉินซอเย มอตรงว่าเท่าตัวเมียน้องหน่อยจะหรอกว่าง่ายกว่าจอดไปนอนนะ ว่านอเฉินซอ อยากจะเจอนะจะก็มัวง่ายกว่าจอนอนะจะกูเจ้านอแท้อยากจะก็มาเฮาเลยจะมาจีนนะจะนึกกูจิเจ้าแต่เชียก็มัวง่ายกว่าจอนะจะนึกกูเจ้านอแท้นะ <coughs> ก็ติดตามไปนะติดตามไปแล้วหลังจากข้าพเจ้าเฮ็ดกินตอนเช้านี้แล้วเขาสิเข้าป่าเนาะสิเข้าป่าหรือว่าไปสิล่าสัตว์เข้าป่าเนาะ นกเขาเขียว ตัวนี้สิเฮ็ดอันน่ะผัดเผ็ดเนาะ ผัดเผ็ดนกเขาเขียว กินเนาะ ยามนี้มันบ่ค่อยอ้วนแล้วยามนี้นะเพราะว่ามัน ไกล ฤดูหนาวแล้ว จะพยนอเปยมัว จองก็นอจะรอวังไกกุซ้อนนอนะ เป็ดตัวอีตรงว่าเอาตัวเดียสิเจ ชัวเปเอาเป็นแรงนี่เจมัววังไกกุซ้อนนอยี่ซ้อนนอเท่ มันดาวก็นอนดาวหมดเจอก็นอนเจออ่ะ <coughs> นกน้อยสองตัวแล้วก็ นกเขาเขียวชอบใช้มันกาที่เราใช้เขาตัวนะ ผัดเผ็ด ประมาณนี้ก็พอกินแล้ว <coughs> เพราะว่าพอบ่อยู่เนาะพอไปกินดองแล้ว ยังแต่ให้ เฮาสองคนเมียแล้วก็น้องสาวสามคนนะน้องชายสี่คน ก็ประมาณนี้ผัดเผ็ดก็พอกินแล้ว บ่จะเป็นเอาไล่เนาะ มีไล่ก็กินละมีน้อยก็กินน้อยนะ ไปเฮาสิไป เอา ผักชีเนาะผักหอม ผักชี โอ้ ตอนเช้านี้ ฝนตกเนาะฝนตก ฝั่งนี้ก็ปลูกนะ ฝั่งนี้ก็ปลูก มันต้นเนาะมันสำปะหลังหรือว่ามันต้นเนาะตัวนี้ ฝั่งนี้เขาก็ปลูกกินเนาะ ผักชีตัวนี้ยังน้อยเนาะประมาณนี้ใหญ่ประมาณนี้ก็พอใส่ กินแล้วเนาะ จากนั้นขอเจอเสื้อพออยู่ ขอเจอรู้เนาะสิ เบิ่งผักตัวนี้ป้อมักใหญ่ๆ เจ้าเจ้าโน่นขอเจ้าต่อ อยู่ลงไม่สีหน่อยเถอะ รถเช่า นี่ ใบมันก็ใหญ่ประมาณนี้นี่ ตัวนี้ก็ เก็บไปกินมากินก็เอาตัวนี้ไปให้ไก่กินเนาะ เราชับเปลือจะเจ้าหน่อยใช่ไหมเราล่ะ ปลูก เองกินเองเนาะ ตัวนี้ถ้าว่าเราไปซื้ออยู่ตลาดนี้ มักแพงๆ ฉะนั้นเรา จึงปลูก กิน ประมาณ2 อาทิตย์นึงก็ใหญ่แล้วตัวนี้ แต่ตัวนี้ยังน้อยนะ ตัวนี้ฮักก็ ปลูกเนาะตัวนี้ นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็พอแล้วนะ โอ้ฟักนี่ ตายหมดแล้วตัวนี้ทำบกินนะ โอ้ยโย <laughs> เอาแต่ตัวเดียวนี้ไปพอแล้ว ตัวนี้มันแก่แล้วทีนี้ เครื่องปรุงก็มีประมาณนี้นะพี่น้อง
โอเคเดี๋ยวเรา帮他เนาะ
ส่งหมดแล้ว เครื่องปรุงก็มีประมาณนี้แหละ เบ็ดบ้านๆเนาะ <laughs> เครื่องปรุงก็มีประมาณนี้แหละ ก็ต้องเจียงก็ต้องเจียง เห็นนะ หอมเนาะหอมแล้ว จะกัดคือนะ <coughs> โอ้ย จะต่อ ต่อ แล้วเขาได้แม่งอยู่ เป็นน้ำน้อยหนึ่งใส่นะ พอละ เบิ่งน้ำเป็นตาเนาะ หน้าตาแซ่บเนาะ
ตะบังตะบัง
นี่จานพิเศษจะเป็นจานนี้นะ อันนี้จะเป็นผัดเผ็ด ตัวนี้จะเป็นไก่ตี <laughs> มันตีบ่ได้เนาะก็เลยให้ตะวันตี <laughs> ตะวันให้ตัวนั้นให้ น้องใส่ตัวนี้กินนะ ตัวนั้นในเขาเมื่อจะต่อถงในเขาฮะ บางปันกิน จะโดนได้กินทีนึงเนาะ สินไก่เนาะ <laughs> ตัวนี้ตีบ่ได้เนาะตัวนี้ ขามันหัดนะ ขามันหัดแล้วก็เลย ขากินเนาะ แต่จานพิเศษจะเป็นจานนี้จานนี้มันจะแซ่บกว่า กลับไปอ่ะ ไม่เราทำหน้าเขาฮะ เจ้าทำหน้าเขาฮะ ของดีของแซ่บเนาะโดนได้กินทีเดียว ปั่นกันกิน โอ้ มันจอน้อยเลยนะสมอไว้อยู่นี่กินกับเขา โอเค กินข้าวนะพี่น้องกินข้าวนะ มื้อนี้พ่อบ่อยู่แล้วพ่อไปกินดองเนาะไปกินดองแล้ว
cái của đầu này nó
พ่อบ่อยู่แล้วก็ยังแต่สามคนเนาะ
ờ
กับน้องสายเนาะยังแต่สามคน คุยนะน้องหมอเลย
cô cho chua nè
เจ้า ได้ของเรา
không
ใส่เส้นแม่งโล หมูเจ้า
rau bye bye
Rau nó
ว่า
thổ gặp bay
เส้นลีโลหมูเจ้า
hả
hảo mà.
มงแน่เสีย ดาย
ủa ai ta bằng lấy rau nó không mà
เพียงแต่ต้นเจอแน่นะอย่าเราเป็น น้องแกงกัวนะ
ờ rau có ờ
แต่ในทางแกงกัวกูกัวนะตัวนั้นนะ
có kia đó nào
น้องเล่นกัว
cho chua mà
ยาว่า พวกบอกว่าที่เชน นะอย่าที่เชนเนี่ยดอกปากีนะ
con này sợ không thầy này sợ sợ mà sợ mà
กูบอกที่เชนกูขอคอม เมนต์แท้กู
ai cũng cho tao đây tao nó
ว่าเจอดอกที่เชนฮะก็กูจะใช้เป้น้องหมอแท้
à
อย่าไปตูไพ่เชนนะอย่า
ờ rau nó ừ cho chua
เนี่ยกูเตาใช้ บ้าสังกากูจะใช้กูจะวีโดแท้กูว่าก็เจอน้องเรานะ
cho chua không thầy
chúng mà đã chỉ
<laughs>
bao cái tên tiếng gì thìว่าก็เจ้าcủa xí nè
<coughs> Chúa, cô à.
Nó 谢谢姐，谢谢姐。
Lo cô chúa ra nè.
Thì cô à hả? Lo cô
Cô
Thì cô mình này.
Cô mẹ thì chúa chúa vậy tao mình thầy.
Lo nha. Nó mình mẹ bảo cô.
Ừ. Nó mẹ mẹ chỉ chúa chúa xí mà. Ừ, chỉ cô vậy nó à.
Ừ. Cái này của nó mặc cái
Ủa, có tụi nhớ bỏ thằng cái này cầm mấy thằng mấy cầm.
Bút thông hết.
Ừ.
Có bây giờ. Có cái không? Đánh tụi lâu là giờ mong là tụi nó đánh cho tụi mình nhỏ, tụi mình tụi nó nè, tụi mình tụi nó giờ đánh cho đá bắt giò này, đánh cho tụi mình nhỏ nè, đánh cho tụi mình tụi nè, mình phải nhớ tuân cho của tụi sai xí nè.
Nè, à biết hả? Xong chưa?
Bút thống nó ha. Ừ. Đấy, khởi cũng nó ha. Ừ.
Bố hả? Mới để tao lặt.
Bố lọ kia bảo mất lọ kia sao? Lọ là họ chịu bắt ta chịu nó. Hả? Lên từ bố nó ta hao.
No, tao mình nhắn nó lại.
Cái gì nó ta hao đó? Cái gì nó đó? Cho nó có.
Chờ đó lên thì nó thì mà khá.
Ừ.
Nó có tao nó có tao. Nó có tao mà nó.
Nó mỏ hắn cho bao nó.
Ừ, đúng là tay mà nó có nó khả năng. Ngon thế. Ừ. Ừ. Ô, cá thầu.
Ai hấp vậy à? Ghê nó nè, nó. Nó hát thòng có sao à? Ôi nó hả? Ôi nó sao nó, nó sao nó? Ờ, ghê nó. Nó tao.
À, cái quần giờ hư rồi lên.
Mẹ.
Ừ. Nó có tá mà.
Ôi.
Nó mò nha.
Nó mò. Ôi mà nhá mà từ.
<laughs> Nó mò à? Nó bên nó mò à?
Đi tàu nó nói cho cái chi tiêu. Cá bao. Nó thủng nó này á.
Ừ, cái tiếp theo nó mò tan cho á.
Ô, tao bảo nó chỉ cá rồi.